สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีมะเส็งครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเส็งประจำเดือนเมษายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเอง ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้นจะได้มีโอกาสนะครับได้รับข่าวดีเรื่องดีๆเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจจากบุตรหลานของท่าน จะนำเอาเรื่องราวอะไรสักอย่างหนึ่งมาให้กับตัวท่าน เช่นลูกหลานนั้นสอบเข้าทำงานได้ ลูกหลานนั้นสอบเข้าศึกษาต่อเรียนต่อ อย่างสถาบันการศึกษาที่ได้มุ่งหวังเอาไว้ได้ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ หรือไม่บางทีบางท่านนั้น ลูกเต้านะฮะอาจจะมาเยี่ยม อาจจะเอาของขวัญของฝากมาให้ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย ตัวท่านเองนั้นชอบมากๆปลื้มใจมากๆแบบนี้ก็ได้ หรือไม่ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภจากบุตรหลานนั่นเองนะครับ ถ้าผู้ที่เกิดปีมะเส็งท่านใดที่จะซื้อลอตเตอรี่อย่างนี้เป็นต้น เดินผ่านแผงลอตเตอรี่ก็ให้ลูกๆหลานๆนี่แหละนะครับ เป็นคนหยิบให้เลือกให้ เขาจะนำโชคใหญ่มาให้กับท่าน ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นบุตรบริวาร ลูกน้องทีมงานก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ลูกน้องทีมงานที่มีความสามารถมาช่วยงานท่านได้เป็นอย่างดี ได้ลูกน้องเก่งตัวท่านเองนั้นก็ไม่หนักไม่เหนื่อยจนเกินไป แต่ในกรณีที่ผู้ที่เกิดปีมะเส็งกำลังอยู่ในช่วงของการรับสมัครทีมงานลูกน้องคนใหม่ก็หมายความว่าจะได้คนที่มีความขยันขันแข็ง เป็นคนที่มีความสามารถ แต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยผูกพันกับตัวท่านหรือว่าองค์กรสักเท่าไหร่ ถามว่าที่อื่นนั้นให้อัตราค่าจ้างที่สูงกว่า เขาก็จะไป อันนี้ต้องทำใจนะครับ คนเก่งมักจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่สี่ไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่ใบนี้หมายความว่าบางทีบางท่านนั้นจะได้มีโอกาสลงทุนทำธุรกิจทำกิจการของตัวเองเปิดร้านของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นบอกว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามานานก็อยากจะมีธุรกิจของตัวเองเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะแล้วอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าการทำธุรกิจของท่านนั้นบางทีอาจจะเริ่มจากธุรกิจเล็กๆร้านเล็กๆอย่างนี้ก่อนก็ได้นั่นเองนะครับหรือไม่บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีงานหลักอาจจะมีงานรองเสริมเข้าไปนะครับบางทีการลงทุนเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีหน้าร้านก็ได้นะครับการลงทุนในปัจจุบันเช่นขายของผ่านสื่อออนไลน์โลกโซเชียลอย่างนี้ก็ได้หรือว่าบางคนนั้นไปลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้าผู้ที่เกิดปีมะเส็งจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันติดต่อกับคนที่อยู่แดนไกลหรือไม่ก็คือว่าตัวท่านเองในช่วงนี้นี่นะครับจะมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นถ้าในช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้นคล้ายๆกับว่าตัวเองนั้นไฟมันมอดดับไปนั่นเองนะครับมันรู้สึกเหนื่อยๆมันรู้สึกขี้เกียจยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะไม่ค่อยกระฉับกระเฉงแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนเมษายนนั้นมันจะมีแรงกระตุ้นจากด้านใดด้านหนึ่งเข้ามาสู่ตัวท่านจะทำให้ตัวท่านเองนั้นพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยคือมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งจะได้มีโอกาสเดินทางไกลในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยก็คือเดือนเมษายนนั้นหลายๆคนนะครับบอกว่าวันหยุดยาวก็อยากจะเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนาของตัวเองผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดนี่นะครับถ้ามีวันหยุดยาวแบบนี้นี่นะฮะแล้วก็ในช่วงของสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยก็อยากจะไปเฉลิมฉลองนะครับไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้ก็คือจะได้เดินทางไกลนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นก็บอกว่าแหมอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศจังเลยวันหยุดยาวแบบนี้อาจจะไปต่างประเทศก็ได้หรือบางท่านนั้นก็บอกว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยจะได้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศไปศึกษาต่อไปดูงานที่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้านั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชายผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะครับที่ทำงานรับราชการผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมดีมากๆในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งหรือว่าโยกย้ายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าทำงานรับราชการเป็นตำรวจเป็นทหารนี่เขาบอกว่าจะมีโอกาสได้เป็นนายพันนายพลได้เป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านต่างๆถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนปรับสวัสดิการใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็หมายความว่าการค้าการขายจะดีขึ้นยอดขายต่างๆนั้นจะดีขึ้นบางทีอาจจะมีออเดอร์มีคำสั่งอะไรต่างๆเข้ามา จริงๆแล้วเดือนเมษายนนั้นเป็นอีกเดือนหนึ่งนะครับที่ผู้คนใช้จ่ายผู้คนเดินทาง ผู้คนกินเที่ยวค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับฉะนั้นการค้าการขายมันจะดีมากๆนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้นจะมีโอกาสนะฮะได้ทำงานร่วมงานกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติ หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปต่างประเทศ แบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้น ดวงนี้ไม่ใช่ดวงลูกน้อง ดวงนี้เป็นดวงเจ้านาย ดวงนี้เป็นดวงของเจ้าของธุรกิจนั่นเองนะครับ แม้ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตามแต่นะฮะผู้ที่เกิดปีมะเส็งถ้าหากว่าหยิบได้ไพ่ใบนี้ ดวงชะตาของท่านนั้นก็มีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บริหาร และเป็นคนที่กว้างขวางมีบารมีอย่างนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ดวงชะตาของคุณผู้หญิงนั้น ก็จะโดดเด่นด้านการงาน ไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนั้นผู้ที่เกิดปีมะเส็งยังมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช มันก็จะสอดคล้องกันนะครับกับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเอ็นดูนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่เกิดปีมะเส็งที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานี่จะดี เช่นเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาล ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่การงานด้านนี้ จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากๆในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่า คนที่ทำธุรกิจการค้าการขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์เนี่ยจะดีนะครับ เช่นผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะครับที่เปิดร้านขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสังฆภัณฑ์หรือว่าให้เช่าวัตถุมงคลให้เช่าพระ ให้เช่าเครื่องรางของขลังในลักษณะแบบนี้ ธุรกิจการค้าการขายด้านนี้มันจะดีมากๆ และก็ยังรวมไปถึงพวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆ อย่างเช่น พวกชุดนักเรียนนักศึกษาชุดลูกเสือเนตรนารี พวกสมุดปากกาดินสอ หรือแม้กระทั่งพวกคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตอะไรต่างๆ พวกนี้จะขายดีเป็นพิเศษนะครับในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเอง ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช ก็ยังตีความหมายได้ว่า ผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้นจะได้มีโอกาสทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน คนไทยเรานะครับในช่วงของปีใหม่ไทย ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ก็มักที่จะไปทำบุญกันนะครับ ไปทำบุญที่วัดอย่างเช่นบางท่านนั้นก็ไปทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน บางท่านถือโอกาสไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม หรือว่าได้ไปร่วมงานบุญงานบวชงานผ้าป่าต่างๆ เหล่านี้ก็ได้นะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง คล้ายๆกับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้า ไพ่ใบนี้ก็ด้วยเช่นกัน ตัวท่านเองนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง และจะมีเซนส์แรงมากๆนะครับ ตัวท่านเองนั้นถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ก็ตามแต่ในชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ บางทีมันจะมาปรากฏในความฝันคือฝันแม่น หรือว่าบางทีมันอาจจะมีลางสังหรณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง เกิดขึ้นในจิตในใจของท่าน ขอให้เชื่อเอาไว้บ้างนะครับ บางทีมันจะเป็นเรื่องจริงนั่นเองนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา ก็หมายความว่า หลังจากเข้าสู่ในช่วงของปีใหม่ไทยแล้วนี่ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนที่จะถึงในช่วงของปีใหม่ไทยหรือว่าจะเข้าสู่ในช่วงปีใหม่นั้นมันอาจจะมีเรื่องยุ่งยากมีปัญหาอุปสรรคมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นอุบัติเหตุอุบัติภัยเรื่องของสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นแต่หลังจากผ่านพ้นในช่วงปีใหม่ไทยไปแล้วบอกเลยนะครับว่าดวงชะตานี้จะมีการเปลี่ยนแปลงปัญหาอุปสรรควิบากกรรมทั้งปวงนั้นจะผ่านพ้นไปดวงชะตาของท่านนั้นมันจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับคราวนี้การงานก็จะดีการหาเงินหาทรัพย์ก็จะดีมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝันยกระดับฐานะความเป็นอยู่ให้สูงขึ้นดีขึ้นมากๆเพราะว่าไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาคือไพ่แห่งโชคลาภอีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นมันมีไพ่ที่ไม่ดีอยู่สามใบด้วยกันต้องระมัดระวังคือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ห้าไม้เท้าให้ระมัดระวังความขัดแย้งในที่ทำงานการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นบางทีอยู่ในท่ามกลางความขัดแย้งเลยอย่างนี้เป็นต้นองค์กรของท่านนี้นะครับมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ค่อยที่จะรักสมัครสมานสามัคคีกันสักเท่าไหร่แต่ว่าความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความขัดแย้งชั่วคราวอย่างนี้ก็ได้หรือว่าความขัดแย้งตรงนี้มันอาจจะเกิดขึ้นในครอบครัวของท่านไม่ใช่ที่ทำงานก็ได้หรือในกรณีที่ผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะครับถ้าจะลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายในช่วงของเดือนเมษายนนั้นพยายามทำด้วยตัวเองจะดีแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆจะต้องมีการร่วมหุ้นร่วมทุนไม่ควรเกินสามหุ้นถ้ารวมกับตัวท่านถ้ามากกว่านั้นมันอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาความขัดแย้งในภายหลังได้นั่นเองนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวัง ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยผู้ที่เกิดปีมะเส็งที่จะเดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนั้นขับรถขับราต้องระมัดระวังกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆไม่ควรกระทำนั่นเองนะครับเพราะว่าดวงชะตาของท่านมันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอย่างเช่นโรคที่มาจากกรรมพันธุ์พวกความดันเบาหวานนะครับพวกมะรงมะเร็งโรคที่รักษาได้ยากโรคที่อยู่ในช่องท้องอย่างเช่นพวกแผลในกระเพาะอาหารลำไส้อักเสบบางคนนี่นะครับฉลองสังสรรค์มากจนเกินไปในช่วงของปีใหม่ไทยในช่วงของสงกรานต์ข้าวไม่ทานทานแต่เหล้าอย่างนี้นะครับมันอาจจะส่งผลต่อลำไส้มันอาจจะส่งผลต่อกระเพาะอาหารของท่านได้แล้วก็คุณผู้หญิงนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกมดลูกไม่ค่อยดีระบบไหลเวียนในร่างกายไม่ค่อยดีปวดท้องเมื่อเวลามีประจำเดือนท้องยากอย่างนี้เป็นต้นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวบางทีบางท่านนั้นอาจจะเป็นโรคท้องร่วงอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าในช่วงของหน้าร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนเมษายนนั้นถือว่าประเทศไทยเราอากาศร้อนที่สุดแล้วนะครับในเดือนนี้อาหารการกินต้องระมัดระวังควรทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารใดๆที่มีส่วนผสมของพวกกะทิอยู่ด้วยนี่ต้องทานร้อนๆนะครับอย่าเก็บเอาไว้นานมันมีโอกาสที่จะเน่าเสียได้ง่ายเมื่อเราทานเข้าไป จะเป็นโรคท้องร่วงท้องร่วงได้นั่นเองนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นอย่าเพิ่งไปกังวลใจแต่ควรที่จะระมัดระวังเอาไว้เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่อยู่สองใบที่ผมได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาดวงชะตาของท่านนั้นมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ด้วยพลานุภาพของไพ่สองใบเนี่ยจะไปลดทอนการแสดงผลการแสดงอำนาจของไพ่เคราะห์ลงได้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นไพ่ The Tower หรือว่าเป็นไพ่ The Hangman นี่นะครับแทนที่จะแสดงผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะแสดงผลได้เพียง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางที่ดีแล้วผู้ที่เกิดปีมะเส็งควรที่จะถือโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์บริจาคทานบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆหรือว่าจะปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือเมื่อทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ดวงชะตาของท่านนั้นหลังจากผ่านพ้นในช่วงของปีใหม่ไทยไปแล้วจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากๆนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีมะเส็งครับคราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีมะเส็งกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านมีไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่เจ็ดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่เจ็ดเหรียญก็หมายความว่าการเงินการทองของท่านนั้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นหลายๆท่านจะได้นำเงินไปลงทุนทำธุรกิจทำการค้าของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นคล้ายๆกับไพ่สี่ไม้เท้านั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่เจ็ดเหรียญนี้ก็ยังหมายความว่าบางทีบางท่านนั้นถ้ามีธุรกิจกิจการอยู่แล้วจะมีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจของท่านให้โตมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาแล้วก็มีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชจะมีโชคมีลาภนะครับแต่ว่าโชคลาภนี้จะได้มาจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นตัวเป็นอานิสงส์บุญเก่าที่ตัวท่านเองนั้นได้สั่งสมมานานนั่นเองนะครับเขาจะมาตอบแทนท่านในช่วงของเดือนเมษายนจะมีโชคมีลาภเช่นถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันแต่ว่าผู้ที่จะให้โชคก็คือบุตรบริวารถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะซื้อลอตเตอรี่เดินผ่านแผงลอตเตอรี่ก็ให้บุตรหลานนั่นแหละนะครับเป็นคนสุ่มเลือกให้เขาจะนำโชคใหญ่มาให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดปีมะเส็งกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา ไพ่ใบนี้คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ เพียงแต่ว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นบางทีอาจจะไม่ได้แต่งงานนะครับ คือตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยนะฮะ รักใคร่ชอบพอกันก็ชวนกันอยู่ด้วยกันเลยอย่างนี้เป็นต้น อาจจะไม่สนใจเกี่ยวกับพิธีรีตองใดๆ เช่น แต่งงานจดทะเบียนสมรสอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าบางท่านนะครับ ถ้าหากว่าได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา อาจจะได้คนรักคู่รักเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา และหลังจากนั้นก็คือไปสร้างรกราก ไปสร้างครอบครัวอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมผู้คนเจริญพัฒนามากกว่าเรา แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช คนรักคู่รักจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับ อายุมากกว่า เช่นเดียวกันกับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ คนรักคู่รักของท่านนั้น บางทีนะครับจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต เป็นผู้มากบารมี เป็นคนกว้างขวางอย่างนี้ก็ได้ หรือไม่ก็คือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเลยนะครับ คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หก ไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้า คนรักคู่รักของท่านนั้นจะเป็นคนแดนไกล เช่นอยู่คนละจังหวัด อยู่คนละภูมิภาค หรือไม่ก็คือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลย อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ผู้ที่เกิดปีมะเส็งท่านใดที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้ว ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าจะไปนอกจงนอกใจไปมีกิ๊กไม่มีกั๊ก มันจะเกิดปัญหาความขัดแย้ง เพราะว่าไพ่ห้าไม้เท้านอกจากจะขัดแย้งในหน้าที่การงานแล้ว ให้ระวังว่ามันจะเกิดความขัดแย้งในครอบครัว ตัวท่านเองนั้นมีไพ่เคราะห์ถึงสองใบด้วยกันก็คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัย เรื่องของสุขภาพร่างกาย แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรัก มันก็มีโอกาสพังทลายลงได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ฉะนั้นจงมั่นคงในความรัก อย่าวอกแวก อย่านอกใจนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเส็งประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีมะเส็งทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ